เฮ้ยปืนอะไรอะเฌอแตม
ปืนของพี่ร้อยแก้ว
เรากำลังจะไปปล้นธนาคารกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราไปทุบตู้ ATM แล้วก็ยิงเข้าไปเลย
ไม่ใช่เรามาพักด้วยกันวันนี้เฌอแตมกับพี่ร้อยแก้วนะครับเขาจะมาพักกันที่โรงแรมอะไร
ไม่รู้เหมือนกันหรอ
พี่ร้อยแก้วครับโรงแรมอะไรครับ
โรงแรม
แม่ปูเป้ครับ
ค่ะ
ทำไมเรามาพักกันในกรุงเทพอะครับวันนี้
ก็วันหยุดเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมสองสาวเขาอยากจะปาร์ตี้กัน นี่เรามานอนโรงแรมเพื่อให้เด็กๆได้ปาร์ตี้กันเลย
โอ้โหเป็นปาร์ตี้ของสองสาว
เต็มๆไปเลยเสาร์อาทิตย์
ต้องมาพักหรูขนาดนี้ด้วยเหรอครับ
ใช่ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่โรงแรม Radisson Blu Plaza ได้ห้องมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไปห้องกันเลยไหม
ไปสิ
อ่ะไป เราอยู่ชั้น 9 แล้วน้องอ้ออยู่ชั้น 23 คือเป็นห้องแบบห้องสวีทอะแล้วเขาบอกว่ามีแค่ชั้นละ1ห้อง
อ๋อ
เดี๋ยวเอา bath bomb ด้วย
ตังด้วยกัน
อาบน้ำด้วยกันอ่ะไปจ้ะไป
912นี่นะครับห้องเรา
อ่ะเข้าเลยค่ะเข้าเลย ว้าว
กลิ่นหอมมากมากสวยมากมากด้วย
อ๋อ
ห้องน้ำสวยมากเลยค่ะ
ห้องน้ำ
โอ้ย ห้องน้ำใหญ่มากอุ้ยสวยมาก เอา bath bomb มาลูกเดียวลูกนี้จะส่งมา2ลูกแช่แล้วแช่อีก
โอ้มีรถไฟฟ้าวิ่งผ่านนะครับปิ้วไปทางนู้นมีสระว่ายน้ำ
เดี๋ยวเราจะไปไหว้กันใช่ไหม
ชั้น6
โหหรูหรามากนะคะ
ห้องน้ำหรูหรามากมีอ่างอาบน้ำนะครับเดี๋ยวเฌอแตมเขาจะมาเล่นบาสบอลกับพี่ร้อยแก้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ได้
ให้เขาทำกิจกรรมกันให้เต็มที่เดี๋ยวเด็กๆก็จะเล่นบาสบอลกันตรงนี้
เฮ้ย
ไม่ใช่ นี่มัน
อันนี้คือห้องโถโถโถนะคะ
ส้วม
แล้วก็ตรงนี้คือห้องเป็น shower ยืนอาบน้ำแล้วตรงนี้อะไรอ่ะตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้าอยู่ในนี้ ใส่รองเท้าสิ
ดูสิคะ
อะไรครับลูก
สวยมาก
เดี๋ยวเขาจะมากางเตียงเสริมให้เราด้วยนะ แต่จริงๆแล้วเตียงนี้ก็นอนพอนะ เตียงใหญ่นอน3คนได้เลย
ตรงนั้นมีมุมแบบว่านั่งเล่นเป็นมุมรับแขกด้วย
มุม ใช่เด็กๆจะปาร์ตี้กันตรงนี้ก็ได้นะ
ตรงนี้ไหนเปิดดูซิมีตู้เย็นอาหารว่างไหม
ตู้เย็นหรือตู้เซฟอะ
มีตู้เซฟเล็กและมีตู้เซฟใหญ่อีกนะ
อ๋อนี่ตู้เย็น
แม่ปูเป้
ก็ เราเห็นมันมีรูกุญแจ
เขาอาจจะต้องมีสมบัติล้ำค่าเสียบอยู่
ใช่ปะ ซึ่งเป็นของต้องแช่เย็นอย่างนี้หรอ นี่นะคะมีเครื่องดื่มอยู่ในตู้เย็นนะคะ ฝั่งนี้ล่ะ
มีกาแฟ
มีกาแฟมีกาน้ำร้อนให้แล้วก็มีกระติกน้ำแข็งด้วย
เว้ย เก่ง มี
โต๊ะทำงาน
โต๊ะทำงานค่ะสามารถเสียบปลั๊ก PC ได้ด้วย
เราลงไปเล่นน้ำกับพี่ลอยแก้วก่อนไหม
มาถึงก็ว่ายน้ำเลยใช่ไหม
เดี๋ยวก่อน ต้องเติมพลังก่อนขับรถมาค่ะ
อ๋อจะต้องขับรถมาเหรอวันนี้
ใช่
ขับรถไปพ่อให้แม่เหนื่อยเลยเหรอ
นี่ค่ะชิ้นหนึ่ง
นี่ลูกมาปาร์ตี้เราก็ชิลไปด้วยนะ
พ่อแม่ก็ปาร์ตี้ปล่อยลูกอยู่ของลูกไปนี่แก๊งแม่เมา เดี๋ยวคุณพ่อก็ไปเมากันแยกย้าย เอา
มีความสุข
ถามอะไร
เมื่อกี้เสียดายเก็บภาพไม่ทันเฌอแตมผลักพี่ร้อยแก้วตกน้ำเหรอ ฮะ
มีแผล
มีแผลโอ้ยเฌอแตมตาเจ็บ มีแผลจะให้เฌอแตมผลักพี่ร้อยแก้วตกน้ำไปไปมามาพี่ร้อยแก้วผลักเฌอแตมตกน้ำซะงั้น
ใช่เราเก็บภาพได้อยู่นะแม่ อยากให้เฌอแตมเขากระโดดลงน้ำเห็นไหมดูเห็นปะ เนี่ยก็บอกให้กระโดดลงไปกระโดดลงไป อ่ะก็ลีลาไม่เกะไม่โดดไม่โดดลีลา เอ้า
ได้มุมดีซะด้วยวันนี้ ตอนนี้ประมาณ4 โมงเย็นที่ตรงอื่นยังร้อนนะตรงมุมเรานี่เล่นในร่มได้นั่งในร่มสบาย
โชคดีรถไฟฟ้าวิวดีด้วยนะเนี่ย
รถไฟฟ้า เหมาะนะสำหรับคนแบบว่าอยากจะมาเที่ยวในเมืองนะ
ก็บ้านเราอยู่ต่างจังหวัดอะเราอยู่สมุทรปราการแล้วพอดีเราก็เลยนัดกันในเมืองมาเที่ยวในเมืองหน่อย
เอาเล่นดีๆไม่ได้นะ ไปดำหาอะไรมาลูก
เมื่อกี้เจอเท้าด้วย
เจอใคร
เท้าเขา
เจอเท้าเขาดำไปดำมาไปเจอเท้าเขา
เลยหนีกันมาเนี่ย
โอ้เล่นน้ำมาถึงก็นั่งเคร่งเครียดเลยนะครับทำการบ้านนะครับร้อยแก้ว
ไต่แรงอยู่ค่ะ
ไต่แรงโอ้โหงานหนักเลยนะครับ
เป็นงานหนักมากเลยค่ะลุงเยอะ
แล้วเฌอแตมอ่ะเล่นเกมโอ้โหเล่นเกมกันทั้งคู่
หัวฉันเป็นปลาค่ะปลาทูใช่ไหม ดาปลาทอง
ปลาทอง
ไหนเฌอแตมขอพ่อดูเฌอแตมแต่งตัวหน่อยสิ
พี่ลอยแก้วอ่ะใส่ชุดยีนแล้วพอดีแม่ก็พกเสื้อยีนมาก็เลยจะให้ใส่เสื้อยีนเข้ากัน
นี่
เห็นไหมคะ
ใส่ยีน
ยีนอยู่ข้างใน
ทรงแบดบอย
โอ้โหมีเซ็กซี่เล็กน้อย
เป็นไงล่ะ
ไหนพี่ลอยแก้วโชว์หน่อยสิโอ้แล้วดูเหมือนหมวยเลยอะทำไมอะ
เพราะว่าเย็นนี้เราทานอาหารจีนกันค่ะ
โอ้นี่เลยนะครับโต๊ะจีน
ตอนนี้นะเราอยู่ที่ห้องอาหาร ChinaTable นะคะที่โรงแรม RadissonBluPlazaBangkok นะคะเมนูน่าทานทางนั้นเลยดูเมนูนี่ค่ะคือเป็นห้องอาหารมื้อเย็นนะคะเป็นอาหารจีนซึ่งในราคาที่888เนี่ยข้างบนเนี่ยเราเลือกได้4อย่างขนมจีบหมูซอส XO นะคะมีฮะเก๋ากุ้งมีซี่โครงหมูนึ่งซอสเต้าซี่มีทั้งปลาซาลาเปาอะไรเลือกได้เลยนะคะ4อย่างส่วนข้างล่าง
ไม่อั้น
ไม่อั้น all you can eat กินได้เท่าไหร่ก็กินไปเลย
นี่อยู่ในเมนู all you can eat นะหมูกรอบหมูแดง อันนี้แนะนำเลยเนี่ยข้าวผัดหางโจวอร่อย
มากหมูแดงอร่อยมากกินได้เรื่อยๆเลยค่ะ
ต้องหยิบกล้องมาถ่ายก่อนรอบหนึ่ง เพราะว่าไม่ทัน
<laughs> ไม่งั้น ไม่ทันค่ะหมดวางปุ๊บหมด
ที่แม่ปูเป้แนะนำคืออะไรบ้างครับ
ตอนนี้ที่กินอ่ะชอบหมูแดงหมูกรอบกำลังจะชิมขอชิมก่อนนะ
เป็นไงครับโหยังกรอบได้ยินเสียงไหม
อร่อยมากหมูกรอบอร่อยมาก
รสชาตินี่แบบอาหารจีนแท้ๆเลยนะคือ
เหมือนกินฮ่องกงเลยอะ มาแล้วนะคะฮะเก๋าอันนี้เป็นเมนูที่อยู่ด้านบนอ่ะที่สั่งได้4อย่างนะคะตอนนี้มา2อย่างแล้วของเฌอแตมคือฮะเก๋ากุ้งกับปอเปี๊ยะกุ้งทอด
คือผมอยากได้เซต ที่เป็นตัวติ่มซำ
ซึ่งแทบจะไม่เหลือแล้วอร่อยไหมลูกปอเปี๊ยะ
ทำชอบมาก
ผมชอบมาก
อะไรนะคะ
แนะนำให้มากินกันไหมครับร้านนี้
แนะนำมากค่ะ
โอ้ เป็นไง
อร่อยมากกุ้งเป็นตัวตัว
โอ้ยกรีดกราดกรีดกราดโอ้ดูขนมจีบหมู
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เป็นไง อร่อยใช่ไหม ส่วนอันนี้ของโปรดแม่ค่ะ ขนมผักกาดทอดชิมกันเลยดีกว่า
แล้วคนนั้นกินกับกะเพรา
อร่อย อิ่มมากอร่อยมากๆอร่อยทุกจานเลยนะคะแนะนำให้มาทานกันนะห้ามพลาดเลยที่โรงแรม Radisson Blu นะคะห้องอาหาร ChinaTable นะคะตั้งแต่เวลา 6 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มทุกวันนะคะมาทานตามที่เราทานกันได้เลยเฌอแตมคะไปไหนต่อคะ
กลับห้องค่ะ
กลับห้องคืนนี้มีนัดอะไรปะคะ
มีค่ะ
เขามีปาร์ตี้ต่อกับพี่ลอยแก้ว
เฮ้ยอะไรกันเนี่ยฮะตัวอะไรมากระโดดบนเตียงครับแม่ปูเป้
สติชบุกตอนนี้นะคะ
เฌอแตมหนึ่งตัวพี่ลอยแก้วสองตัวโอ้ย
ลองรับสิคะ
แล้วมีตัวนี้ด้วย
หนูจะเล่นมวยปั้ม
ฮะ
มีน้องน้อยนี่มาอีก1ตัว
โอ้นี่
3 ตัว
จัดตัว
ลอยแก้วจะนอนห้องนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
นี่มีปาร์ตี้กันนะเขาจะมาทำปาร์ตี้อะไรกันนะ
ปาร์ตี้มาม่า เขาก็จะปาร์ตี้กันต่อแล้วเดี๋ยวเด็กๆเขาจะนอนด้วยกันทีนี้เดี๋ยวแม่ก็นอนเตียงเสริมพ่อก็นอนโซฟาแล้วกัน
นอนพื้นไป
แกะ
มีความสุขไหมเฌอแตม อยากได้ปาร์ตี้อย่างนี้บ่อยๆไหมครับลอยแก้ว
ขอทุกวันค่ะ
พรุ่งนี้ <laughs> ปาร์ตี้คืนนี้เสร็จแล้วปาร์ตี้ต่อพรุ่งนี้กันอีก
เดี๋ยวมาดูว่าพรุ่งนี้ลอยแก้วกับเฌอแตมจะทำอะไรกันต่อ
จะเปียก
ไปวันนี้ไปกินมาม่ากันก่อน
นี่ไงส้ม
อันนี้มะนาว
มะนาวอะไรเนี่ยส้มเฌอแตมเข้าใจว่านี่คือมะนาว
โอ้
เป็นมะนาวที่ลูกใหญ่มากตอนนี้นะคะเรามาทานมื้อเช้ากันนะคะอยู่ที่โรงแรม Radisson Blu Plaza เขามีที่ให้เราทำก๋วยเตี๋ยวเองด้วยแม่เดินดูรายอาหารสักพักแล้วนะน่าทานทั้งนั้นเลยนี่
ที่นี่เขาให้เราลวกก๋วยเตี๋ยวเองอยากกินยังไง
มาเร็ว
มีลิ้นจี่ด้วย
เส้นกรุบเส้นนุ่ม
เฮ้ย
ลิ้นจี่ แต่บอกมีลิ้นจี่ด้วย
อันนี้เงาะโอ๊ยตายลูกฉันอันนี้เขาเรียกว่าเงาะ เฌอแตม
ไม่ใช่มุกใช่ไหม
นี่มุกหรืออะไรเนี่ย
ไม่ใช่มุก
เดี๋ยวแม่ว่าแม่จะทำบะหมี่ให้เฌอแตมอะไรนะ
แล้วเมื่อคืนเฌอแตมนอนสบายไหม
สบายมากค่ะ
เป็นไงพี่ร้อยแก้วเมื่อคืนนอนสบายไหมครับ
นอนสบายค่ะนอนสบายจนไม่อยากตื่นเลยค่ะ
ได้นอนกับน้องไหมเนี่ย
ไม่ค่ะไม่ได้นอน
อ้าวพี่ร้อยแก้วหนีกลับไปนอนห้องตัวเองเหรอเฌอแตม
ค่ะ
แหมพี่ร้อยแก้วนี่วันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้าง
วันนี้มีกิจกรรมกินอาหารเที่ยง
อ๋อ
ที่
กำลังกินอาหารเช้าอยู่เลยวันมีกิจกรรมกินอาหารเที่ยงแล้ว
คือตื่นมากินอาหารเช้าปุ๊บเที่ยงปั๊บเลยค่ะ
กินเสร็จแล้วไปนอนแล้วเดี๋ยวก็มากินเที่ยงต่อใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กุ้งตัวโตๆนะคะ ตอนนี้นะมื้อเช้าเรายังไม่ทันอิ่มยังไม่เสร็จนะ เรามาต่อมื้อกลางวันกันแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะแม่อยู่ที่ห้องอาหาร 27 Bites นะคะ เป็นบุฟเฟ่ต์นานาชาติ ตรงนี้จะเป็นเคาน์เตอร์ซีฟู้ดแล้วก็สเต็กซีฟู้ดนะคะ มีทั้งกุ้งนี่สดๆ ตัวโตๆทั้งนั้น อุ้ยแซลมอนเดี๋ยวแม่มาสเต็กแซลมอนดีกว่า ทางนี้ก็มีสเต็กต่างๆนะคะ เลือกได้เลย แม่แอบเห็นตรงนี้น่ากินมาก กุ้งทอดซอสมะขาม อันนี้ของโปรดแม่นะคะ แล้วก็มีปูนิ่มด้วย ตรงนี้เป็นแซลมอนนะคะ แล้วก็มีเฮมอบน้ำผึ้ง อันนี้มีหมูหันนะคะ หมูแดง หมูกรอบอยู่ตรงนี้ ทำบะหมี่ได้เลย จะเอาบะหมี่หมูแดงบะหมี่หมูกรอบก็ได้ หมูหันนี่ก็ของโปรดแม่อีกแล้ว อันนี้เป็นแป้งนะ เหมือนแป้งหมั่นโถนะคะ ทางนี้จะเป็นซีฟู้ดแบบเย็นนะคะ มีทั้งปู มีทั้งกุ้งอุ้ยโยดูอันนี้อันเบิ่มเลยอะ นี่ อันโตๆเนื้อเต็มๆแบบนี้เลย ทางนี้เป็นโต๊ะติ่มซำมีหลายอย่างมากเลยเราเมื่อวานเราเพิ่งทานอาหารจีนกันนะคะ อร่อยมาก อันนี้ก็ห้ามพลาด พลาดไม่ได้นะ ต้องมีแน่นอนคืออาหารญี่ปุ่นค่ะ นี่หัวปลาแซลมอนต้มซีอิ๊วเทมปุระนะคะ นี่ทาโกยากิ อันนี้ของโปรดเฌอแตม นี่เนื้อเทริยากินะคะ เห็ดทรัฟเฟิล ซาซิมิก็มีปลาหลายแบบเลยค่ะ สดๆทั้งนั้นดูสิ
ของหวานก็น่ากิน
ใช่ค่ะมีตี ช็อกโกแลตค่ะ มีสตรอเบอรี่มีมัชเมลโล่เพื่อที่จะนั่นนะคะ
ทำ ฟองดูเนี่ย
ใช่แล้วก็มีช็อกโกแลตต่างๆ
อืม ไม่ต้องกินของคาวแล้วมั้งเราเริ่มที่ของหวานเลยนะ
มันเป็น mango sticky
อ๋อ ข้าวเหนียวมะม่วง โอ้โหทั้งปูอลาสก้านี่ก็กุ้ง lobster
โอ้
มีความสุขจังเลยนะครับเฌอแตม
อืมงามงาม
เราอร่อยทุกอย่าง พลาดไม่ได้เลยนี่นะคะ ห้องอาหารนี่นะเป็น Sunday Brunch นะคะ มีทุกวันอาทิตย์เวลาเที่ยงถึงบ่าย3 โมงนะคะ เดี๋ยวแม่ให้รายละเอียดไว้ใต้วิดีโอนี้นะคะเฌอแตมหยุดเสาร์อาทิตย์แล้วแม่พามาอย่างเงี้ยชอบป่ะ
ชอบมาก
ใช้เวลากับพี่ร้อยแก้วเต็มที่เลยใช่ไหม เดี๋ยวอิ่มแล้วนี่จะไปไหนต่อเนี่ย
เล่นน้ำ
เล่นน้ำต่ออีก
ว่ายน้ำต่ออีกอยากมีเสาร์อาทิตย์แบบนี้บ่อยๆไหม
โอ้
อยากมีมากมากทุกวัน
อ่ะโย ทุกวัน <laughs> ไม่ต้องไปโรงเรียนอ่ะไว้เดี๋ยวแม่จะพามาสนุกกันแบบนี้อีกนะคะ ถ้าชอบวิดีโอแบบนี้คอมเมนต์ไว้เยอะๆนะ วันนี้พวกเราทุกคนไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บาย
ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ